คุณผู้ชมครับ 19 กันยายนนี้นะครับ เป็นวันครบรอบวันเกิดของพี่เตอร์ วีระเทพป้อมพันธุ์นะครับ ก่อนการฝึกซ้อมวันนี้ทางสตาฟทีมงานก็ได้นำเค้กก้อนเล็กๆนะฮะมาร่วมอวยพรวันเกิดให้กับพี่เตอร์ วีระเทพป้อมพันธุ์รวมไปถึงอวยพรวันเกิดย้อนหลังให้กับพี่วง วงศกรชัยกุลเทวินอีกด้วยล่ะครับ
Happy birthday to you ดันโยร้องเพลงหน่อย เอาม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 าใกล้หน่อย Happy birthday Happy birthday
ครับ
ครับ ดันโยร้องคนมี power ดันโยอวยพรหน่อยดันโย
ไม่ขอให้แบบโชคดีขอให้แข็งแรงแล้วก็ขอให้แบบชีวิตของเตอร์ดีขึ้นครับผมครับ
วงอ่ะวงอ่ะ
<laughs> เออขอให้น้องโชคดีเหมือนกัน ขอให้น้องมีชีวิตดีๆด้วย เออ มึงยิ้มทำไมวะ
ยังไม่จบเลย Happy Birthday อ่ะ
เอาจบแล้วน้อง
มีอีกไหมเหรอ
ไม่มี
Happy birthday to you
โอเค
ก็ขอให้ทั้งพี่วงและพี่เตอร์มีความสุขมากๆนะครับในวันครบรอบวันเกิดวันนี้คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับและขอให้พาสโมสรเมืองทองผ่านวิกฤตในช่วงนี้ไปให้ได้ด้วยก็แล้วกันนะครับ Happy Birthday ทั้งคู่นะครับ มีความสุขมากๆในวันครบรอบวันเกิดวันนี้นะครับ